สวัสดีค่ะทุกคนก็ใกล้ถึงเทศกาลอีสเตอร์แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเข้าครัวมาทำ Easter cake กันค่ะ นี่ชุดเชฟของเรา นี่ยืนให้ดู เสื้อที่ใส่เป็นเสื้อของคุณยายนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ ไข่แดงเราจะผสมในตัวเค้ก ส่วนไข่ขาวเราจะเอาไปตีหน้าเค้กค่ะ ตอนเราแยกไข่คุณแม่ก็ได้ใส่ยีสต์แล้วก็น้ำตาลแล้วก็นมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เทไข่แดงลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยแป้งสาลีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ที่บ้านเราไม่ได้วัดชั่งตวงเลยนะคะ เลยไม่รู้ว่าใส่ไปเท่าไหร่ ก็คือใส่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะข้นนะคะ
Готувати паску.
คุณแม่นี่มือนวดเลยนะคะ เราทำโรตีก็ให้คุณแม่นวดให้ นวดเก่งมาก นวดเสร็จแล้วค่ะ
ระหว่างที่เรารอเค้กขึ้นโดนะคะ เราก็ทำขนมปังหน้าหมูรอค่ะ 1 ถาดเลย เพราะว่าบ้านเราคนเยอะ
30 นาทีเปิดดูนะคะ
Ту, що вона, я, та,
จากนั้นเราก็นำมานวดต่อแล้วก็พักให้ขึ้นโดอีก
що
ทำทั้งหมด 3 รอบค่ะ นำแป้งเค้กมาใส่พิมพ์แล้วก็ทาข้างบนด้วยไข่นะคะ จากนั้นก็นำเค้กเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เค้กของเราที่อบเสร็จแล้วค่ะ นำมาแกะออกจากพิมพ์แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ได้แล้วเค้กอีสเตอร์ของเราอันนี้เป็นส่วนของฐานมันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าไว้ราดข้างบนค่ะ สำหรับตัวราดนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลไอซิ่งผสมกับไข่ขาวที่เราได้แยกไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ปั่นให้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันให้มันตั้งยอดได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตกแต่งพาสก้าของเรา สำหรับเค้กอีสเตอร์นะคะ เราจะทำกันแค่ในวันพฤหัสบดีเท่านั้นค่ะ และที่นี่ก็มีความเชื่อว่าถ้าเค้กแตกชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เป็นเค้กที่ใช้ความพิถีพิถันและใช้เวลาทำ ห้ามทำแบบเร่งรีบนะคะ วิธีการทานเค้กอีสเตอร์นะคะ เราจะไม่ผ่าแนวตั้งแต่เราจะผ่าแนวขวางค่ะ แล้วตัวที่ top มันนะคะ เราจะทานเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเวลาเราผ่าเค้กออก เราก็จะใช้ top ปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าคนที่กินเค้กชิ้นสุดท้ายหมดจะได้กิน top ค่ะ ที่ยูเครนนะคะ เราจะเรียก Easter cake ว่า Paska ค่ะ ปกติหน้าเค้กนะคะ ที่ไปโบสถ์เขาก็จะตกแต่งด้วยเครื่องหมายกากบาทค่ะ แต่ปัจจุบันก็มีการตกแต่งในรูปแบบต่างๆค่ะ อย่างของเราวันนี้ก็มีทั้งโอรีโอแล้วก็ช็อกโกแลตมาตกแต่งค่ะ และนี่ก็เป็นเค้กอีสเตอร์ของบ้านเราในปีนี้ค่ะ